ศน์ โรงทาน ความสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันอานิสงส์สูงยิ่งนัก เป็นมงคลชีวิตต่อตนเองและผู้อื่น ความสำเร็จก็บังเกิดขึ้น ขอขอบคุณยินดีต้อนรับพี่น้องต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างหมู่บ้านที่แจ้งมาจะเดินทางมาร่วมในงานนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม ณ วัดทรายมูล ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เทศน์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญรับเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ สิบสาม กัณฑ์ และรับเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หก หก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์และพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นต้นขอมาดลบันดาลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีลูกเต้าหลานเหลนทุกท่านทุกทุกคนทุกท่านเพื่อมีความสุขกายสุขใจกู้คู่กู้คนนานแสนนานได้เทิน วันนี้ก็เหมือนกับกูวันกูวันตุลุงได้นำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาเสนอเพื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชะตาชีวิตได้ฟังธรรมะ โบราณท่านว่าเสียงก้องเสียงกลองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลเสียงก้องเสียงกองเกิดขึ้นแสดงว่าจะมีการกินจะมีการตานเกิดขึ้นแล้วกับบ้านกับจอง เร่งใจเป็นบุญเป็นกุศล เสียงมองต่ำเข้าแสดงว่าเข้ามีในเล้าในหล่องอยู่มีในเยียอยู่เข้าบ่หมดเตื้อยังได้กินต่อไปอยู่เสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลกับหู กับใจกับตัวเพราะฉะนั้นจึงได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งญาติสนิทและญาติธรรมเพื่อได้ยินได้ฟังเพื่อได้มีความเข้าใจในธรรมะเอ่อบัดเดี๋ยวนี้ยิ่งนานวัน ยิ่งธรรมะกระจายออกไปเป็นนักเป็นหนาเนอะโอ้ดีอกดีใจ ตี้มีคนฟัง บ่ว่าใก้ บ่ว่าไก๋ อ่า ตังใก้ศรัทธาประจ๋ำหมู่บ้านตุ๊ลุงเนี่ย กู้เกือบกู้หลังคาเฮือน ลุกมาเมื่อเจ๊าหกโมง ฟังตุ๊ลุงประกาศธรรม ตังไก๋ก็มี แวดบ้านแวดจองในต๋ำบลนี่ก็มี อำเภอก็มี เออ ทำหื้ออายุยืนขึ้นไปแถมจัดนัก แล้วก็มีก๋ำลังใจ๋ตี้จะเผยแพร่น้ำธรรมกำสอนหื้อคนได้นำไปปฏิบัติ เอ่อ พระพุทธศาสนานี่สอนหื้อคนปฏิบัติหื้อถูกต้อง ใผบ่ต้องมาสาบทสาบานเข้าศาสนา บ่ต้องยับไป อ่า ต่อหน้าพระประธานหื้อเข้าศาสนาตลอดชีพ เป๋นศาสนาตี้บ่หันแก่ตั๋ว บ่เอาไปเป๋นสมาชิก สุดแล้วแต่ใผตี้จะฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติได้เต้าใดดีเต้าอั้น บ่จ๋ำเป๋นจะต้องมาเข้าวัดเข้าวา ขอหื้อได้ปฏิบัติธรรมก็แล้วกั๋น ดังตี้เฮาจะหันทั่วๆ ไป บางทีอยู่แม้วัดฮิมวัด บ่มาตานวัดนี้ไปตานวัดอื่นก็มี หรือว่าบ่เข้าศาสนาก็มี บ่มีไผว่าหยังกั๋น เปิดใจ๋เลย ตุ๊ลุงหันว่าเป๋นพระธรรมกำสอนตี้ดี เปิดใจ๋ เป๋นนักเลงเต็มตั๋วเต๊อะ จึงได้นำเอาธรรมะมาประกาศ ก่อนตี้จะได้นำเอาธรรมะมาประกาศนี้ ขอเจิญจวนปี้น้องวงศาคณาญาติ ลูกหลานเหลนตังหลาย ได้ไหว้พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หื้อก่อนเน่อ เปื้อหื้อเป๋นสิริมงคลกับตั๋วกับครอบครัวกับก๋านเดินต้าเดินตาง ก๋านทำมาค้าขาย ธุรกิจหน้าตี้ตางราชก๋านบ้านเมือง ต่อไปเน่อ ว่าพร้อมกับตุ๊ลุงเน่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต บุพพาภะคะนะมะกะลังกะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสะธัมมสารถีสัทธาเทวะ มนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตโป วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาลิ ปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริสะปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโย ทักขินยโย อัญชลิกาลนิโย อนุตตลัง ปุญญเขตัง โลกัสสติ ลาบหนึ่ง กราบสองกราบสามโอ้สบายใจแล้วได้ไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้ามีบุญคุณกับมนุษย์โลกมากมายให้คนเฮาได้มีความสุขทางใจ ทรัพย์สมบัติทางนอกเป็นทรัพย์สมบัติที่ให้ความสุขแต่เมืองคน บางทีก็เป็นอันตรายกับตัวแม้แต่อยู่ในธนาคาร ยังมีขโมยโจยจนไปปล้นไปลักเอาก็ได้ในอเมริกา ขุดเป็นอุโมงค์เข้าไปลักเอาเงินแต่ในธนาคาร เป็นอันตรายกับตัวเองกับชีวิตจะเป็นไปได้แต่ทรัพย์ภายในนี้บ่เป็นอันตรายอย่างกับตัวยิ่งคนใดมีนักเท่าใดจะเป็นคนดีเท่าอั้น มีทรัพย์สมบัติเท่าอั้นเพราะฉะนั้นตุ๊ลุงจึงได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังแล้วปากันสะสมทรัพย์สมบัติภายในนักๆพระพุทธเจ้าเปิ้นจึงแสวงหา เพื่อหาทรัพย์ภายในให้ได้นักๆเอ่อนี่ขอเชิญพี่เชิญน้องทั้งหลายได้ฟังเถอะและจะได้ความรู้ตวย ได้ประพฤติปฏิบัติตัวตวย คนส่วนมากที่มีปัญหา มาถามตุ๊ลุงในทางโทรศัพท์คือยังบ่มีทรัพย์สมบัติในตัวเองเตื้อคือ เปิ้นทำอันอย่างนี้เฮาเฮายังบ่รู้สึกเตื้อ แล้วไปมุ่งอย่างเดียว มุ่งที่ว่าทำให้แก่เปิ้น เพื่อจะจะเรียกร้องสิทธิขึ้นมาเป็นต้นว่าเฮาได้อยู่เฮาได้กินถึงวันถึงวันนี้ได้อยู่จากไผ ได้กินจากไผ แล้วเฮาบ่ได้คำนึงไปคำนึงที่ว่าเฮาได้ฮื้อตานอันนั้นอันนี้นักหนาปาป้านแล้วมาเจ็บมาป่วยอย่างเงี้ย เอ่อทรมานสังขารร่างกายอย่างเงี้ย ไปคิดอย่างเดียวคิดแต่กะฮื้อที่เฮาได้มาเฮาบ่ได้คำนึง อันนี้พ้องกันว่ายังบ่มีทรัพย์ภายในเตื้อเฮาจะต้องคิดเสียก่อนว่าเฮาได้อยู่ดีกินดีนี่ได้จากไผได้เป็นคู่เป็นคนนี่มาจากไผได้มีความรู้ความฉลาดมาจากไผเฮาบ่ได้คิดคิดแต่ที่ว่าอย่างเดียวแต่นะคิดแต่เอาไปให้คนอื่น แล้วหวังผลประโยชน์จะให้เฮาได้มีความสุขบานหวานใจมีลูกมีหลานก็ให้อยู่ถ้อยฟังกรรม มีทรัพย์สมบัติอันใดก็ฮือมีร่างกายก็ฮือได้มีความสุขเอาไปคิดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตุลุงจึงเอาธรรมะมาประกาศถึงวันถึงวันถึงวัน อย่าไปคำนึงถึงความทุกข์ความยากพระพุทธเจ้าเปิ้นสละความทุกข์ การบ้านการจองทรัพย์สมบัติภายในราชสมบัตินับว่าพระองค์มีบุญคุณกับคนเป็นตัวอย่างกับคนเป็นอย่างมากเอวันนี้ตุลุงจะได้นำเอาสุภาษิตนะคนโบราณเป็นว่าไว้ว่ากินหวอมหวอมผอมจ้อข้อ กินหวอมหวอมผอมจ้อข้อคือกินติ๊กติ๊กกินตึงวันแล้วบดตุ้ยอันนี้เรียกว่ากินหวอมหวอมผอมจ้อข้ออยู่ไปตึงวันตึงวันบ่มีเงินบ่มีทองเพราะอะไรอย่าง อันนี้เรียกว่ากินหวอมหวอมผอมจ้อข้อ อยู่เป็นวันเป็นวันแร่งวันก็แร่งมีหนี้มีสินนักขึ้น อันนี้หมายความว่าคนอยู่ไปตึงวันตึงวันเสาะหนี้เสาะสินมาใส่ตัว ไปดาวรถเปิ้นมา แล้วเอารถที่ดาวเปิ้นมาน่ะมาขี่น่ะเอาไป ยืมเงินต่อแถมไปเสียดอกเบี้ยต่อแถมตังบริษัทก็ดีส่ง ตังยืมเงินสดก็ดีส่ง อันนี้เรียกว่ากินวอมวอมผอมเจ้าข้อบอกกลัวหนี้บอกกลัวสินจะได้เดือดร้อนวันหลังวันรุนบัดึกได้ขึ้นขอให้มีวันนี้ใจวันนี้ในภาษิตพุทธศาสนาว่าอินาทานังอินาทานังทุกขังโลเกแปดกรรมเนี่ยการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเพราะว่าเราไปเอาหนี้ไปต่อหนี้แล้วก็เป็นทุกข์เดือดร้อนคือเราบ่ใจสติปัญญาปัญญาของเรากล้าไปเอารถมาแล้วจะต้องใจเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วยังบ่พอเอารถไปการันตีเอารถไปจำนำต่อแถมต้องเสี่ยงคือเปิ้นแถมสองอันสามอันเงินเดือนก็น้อยบ่พอใจบ่พอใจยืมต่อยืมอันนี้เป็นต้นอันนี้คือผิดหลักที่คนเฒ่าเปิ้นว่ากินวอมวอมผอมเจ้าข้อกินแล้วบ่มีสติปัญญาปัญญา ขอฝากกำนี้ไว้ให้พี่น้องลูกหลานเหลนบอกว่าใกล้ว่าไกลได้ฟังคือนำไปพินิจพิจารณาวันนี้จะเอาธรรมะที่สืบต่อว่าว่าคนที่บ่มีศีลบ่ได้รักษาศีลเนี่ย มีโทษหนึ่ง เสื่อมจากโภคทรัพย์สองเสียชื่อเสียงสามบ่อาจบ่มีองอาจกล้าหาญในที่สังคม สี่หลงตายคือก่อนจะตายนั้นมันมีสติสลมห้องเหมือนงัวเหมือนควายห้องให้เขาเอาผ้ามา จุบน้ำมาลูบหัวเพราะว่าในเมืองคนนั้นบ่มีศีลเอาไก่ไปโจรกันเออเปิ้นโจรการก็ด่าเปิ้นบางคนกกคอไก่ก็เคยมีอันนี้เรียกว่าหลงตายตายยังบ่มีสติห้าตายไปไปตายไปแล้วถึงอบายทุกขติมีนรกเป็นต้นอันนี้เป็นกรรมที่เสนอไปเมื่อตะวาแล้วตังวิเวกเป็นตอบถูกต้องกูข้อวันนี้จะเอานำเอากรรมที่ว่าอานิสงส์ผู้มีศีลสมบูรณ์แค่ศีลห้านี่บ่ได้นะศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยสามสิบเจ็ดของทุกเจ้าสามร้อยสิบเอ็ดข้อของภิกษุณีถ้าไผ่ถือได้อย่างสมบูรณ์นั้นจะมีอานิสงส์หนึ่งประสบโภคทรัพย์เป็นอันมากมีเข้าของเงินคำนักสองมีชื่อเสียงฟุ้งกระจรตลอดไปสามองอาจกล้าหาญบ่สะทกสะท้านในการเข้าสังคมสี่บ่หลงตายคือตายยังมีสติห้าตายไปแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์จำไว้เนอะคนที่มีศีลจะเป็นคนอย่างนี้หนึ่งประกอบไปด้วยโภคสมบัติเป็นอันมากเรียกว่าประสบโชคทรัพย์สมบัติเป็นอันมากสองมีชื่อเสียงฟุ้งขจรสามองอาจกล้าหาญบ่สะทกสะท้านเมื่อเข้าสังคมสี่บ่หลงตายคือเมื่อตายตายอย่างมีสติห้าตายเข้าไปสู่คติโลกสวรรค์ตุ๊ลุงจะได้ขอเมตตาเวลาอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายฟังเอากันง่ายๆว่าคนที่มีศีลน่าจะมีมีโภคสมบัติอย่างใดเป็นคนร่ำคนรวยมีเงินมีทองคนที่มีศีลนี่นะเอาง่ายๆอย่างสมัยโบราณเมื่อเฮายังไม่เกิดกันเตื้อนี่ครูบาศรีวิจัยเป็นลูกของเจ้าให้เจ้านาวันที่ครูบาศรีวิจัยนั้นเกิดงัวควายเข้าแหล่งหมดเมื่อเจ้าก่อนงายมืดฟ้าบดฝนฝนตกฟ้าฮ้องงัวควายก็นึกว่าค่ำแล้วอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของครูบาศรีวิจัยพอเกิดมาประกอบด้วยศีลธรรมกรรมฐานหนทางขึ้นดอยสุเทพสตางค์บาทเดียวก็บ่มีเป็นจะได้ว่าคนถึงไปช่วยใครได้สาคนก็เอามาตานใครได้อิปิกจอบขุดมหินก็คนเอามาตานเพราะครูบามีศีลสมบูรณ์ใครได้อันใดก็หลั่งไหลมาปัจจุบันนี้ตุเจ้าที่มีศีลโภคสมบัติไหลมาซื้อที่ดินออกแปลงวัดแปลงวาดูตั้งกินดูตั้งตานตุลุงไปห่วมเปิ้นทำบุญกันที่วัดหลวงปู่ล่าแปลง วัดแป่งวาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา คนที่มีสินค้าโอท็อป เอาไปขาย คนต่างจังหวัดต่างประเทศมาขายครัว ได้อาศัย บารมีของหลวงปู่ล่า มีเงินงบประมาณ ตั้งมูลนิธิไว้ฮือวัดฮือวา ครูบาน้อยวัด ดอนมูลสระปีตุลุงตุลุงไปห่วมซื้อที่ตะวันตกวัดออกแถมเอาไว้จอดรถจอดรางเวลามีการมีงานที่ไปห่วม เพราะว่าครูบาท่านเหล่านี้เป็นคนมีศีลมีธรรม หลวงพ่อท่านเจ้าคุณราช วัดดอยสุเทพ บาเป็นคนที่บาล่ำบาโลยมาก่อนไปอยู่บนดอยสุเทพ ศึกษาเล่าเรียนจนได้ประโยคเจ็ดตอนหลังมาได้เป็นเจ้าวาดบนดอยสุเทพบ่มีอาชีพอย่าง ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยปฏิบัติในศีลในธรรมเจ้ามาก็ทำวัดค่ำมาก็ทำวัดแจ้งมาก็ใส่บาตรฮื้อตุเจ้าในวัดตึงวันตึงวัน โภคะสมบัติไหลมาคนขึ้นดอยสุเทพ บ่ฮักษาไว้บ่เก็บไว้แปลงลิฟต์ฮื้อคนหูหนวกตาบอดคนพิกลพิการได้ขึ้นไปไหว้ธาตุเฮาบ่ใจไปทบทับถมครูบาอาจารย์เก่าๆบ่ใจ คือคนที่มีทุกข์มีศีล จะมีโภคะสมบัติอย่างเงี้ยเอาสร้างให้คนได้ไปไหว้ธาตุวัดต่างๆที่มันเหื้อมันห้างเป็นสองร้อยสามร้อยปีมาเก็บเอาขึ้นมาเป็นวัดแต่ว่าวันซืนนี้ก็สร้างแถมละที่ตังประตูเชียงใหม่พุ่นวัดยางกวง อันนี้ก็คือคนที่มีศีล ปาคือคนไปไหว้ดอยสุเทพ วันวิสาขบูชา ตุเจ้าพนาอยู่กับวัดกับวาแปลงวัดแปลงวาเจริญรุ่งเรืองอันนี้เรียกว่ามีโภคะสมบัติมากขอให้ตั้งใจถือศีลถือธรรมไว้เถอะ มันจึงไหลมาคนเดียวมัน อันนี้เอาจะหันตัวอย่างครูบาต่างๆที่เกิดขึ้นมา ในจังหวัดเชียงใหม่ในภาคเหนือนี่ ครูบาดวงดีสันปะตองโจมอยู่ในปนคนก็บุญไปทำบุญทำทาน อันนี้เรียกว่าคนมีทรัพย์สมบัติอานิสงส์ผู้มีศีลสมบูรณ์จะต้องเป็นคนมีโภคะสมบัติสอง มาต้องประกาศอะไรยังให้ไผ่ฟัง ชื่อเสียงฟุ้งกระจรไปทั่วบ้านทั่วเมืองคนก็บุบุญไปหา อ่ามีชื่อมีเสียง ฟุ้งกระจรกลิ่นหอมอยู่ที่ไหนคนก็ไปทำบุญทำทานที่นั่น สามองอาจกล้าหาญ บ่สะทกสะท้านในเวลาเข้าสังคม บ่กลัวไผตำหนิติเตียนบ่กลัวไผว่า ผู้ที่บ่มีศีลบริบูรณ์นี่ก็ยังมีอยู่สะทกสะท้านอยู่ กลัวต่อคำครหานินทาอยู่ ผู้ที่มีศีลบริบูรณ์บ่กลัวไผ บ่สะทกสะท้านข้อสี่เวลาตาย ตายอย่างมีสติ เพราะมีศีลบริบูรณ์ คนตายยังบ่มีสตินั่นก็คือ เมาเหล้าเมายาเอารถไปจนนั่นจนนี่ อันนั้นเรียกว่าบ่มีสติบ่รู้ตัวว่าจะไปตาย และสำหรับคนที่อยู่ดีๆ และคนเปิ้นมาจนอันนั้นก็เป็นแต่บุพกรรม ที่ตนเองได้สร้างมาอันนั้นเขาบ่นับคนในที่นี้แล้วข้อที่ห้าตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์คือหมายความว่ามีสติตั้งใจจะไปที่ไหนก็ไปที่นั่นคนที่มีสติ คนที่บ่มีสตินี่มันจะบ่ถือตั้งใจจะกลับบ้านแต่แต่เมาเหล้าเออไปถึงกลางกลางรถจนกันเหียไปถึงบ้านสักคำคนที่มีศีลมีธรรมนี่จะมีสติ จะไปถึงที่ถึงทางเออตุลุงได้นำกรรมนี้มาเสนอเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบว่าพระพุทธศาสนาเปิ้นสอนกันจะเอี้ยบ่ใจจักจุงฮือมัวเมาลุ่มหลงอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าบ่ต้องเอามาสบทสบานบ่ต้องอะอย่างสักอย่างสุดแล้วแต่หาจะอธิษฐานเอาคนเดียว บ่ต้องไผ่มีไผ่แนะนำให้ฟังอย่างเงี้ยตุเจ้าพนายเปิ้นนำมาเสนอ ถ้าไปคิดผิดมันก็ผิดไปแล้วมันเป็นเรื่องสอนที่จิตใจในหลวง เปิ้นเคยมีพระบรม มา บรมอย่าง มีคำสอน ในวิทยุเปิ้นว่า คนเฮานี่เริ่มที่ใจยุติที่ใจถ้าใจเริ่มทางที่บดีก็ เป็นบาปไปเกิ่งละถ้าใจเริ่มทางที่ดีก็เป็นบุญไปเกิ่งละจึงมี พระบรม มาโอวาทว่ากระดุม ที่ใส่เพื่อใส่เสื้อใส่ผ้าเนี่ยกระดุมก็บ้านเฮาว่าบัดตอมกระดุมเม็ดใดถ้า เม็ดแรกที่ติดผิดละเม็ดต่อไปก็ใส่ผิดไปกูกูเม็ดกูเม็ดถ้าเม็ดแรกนี่ใส่ถูกเม็ดต่อไปก็ถูกกูเม็ดกูเม็ดอันนี้จะหันได้ชัดเจนว่าใส่บะตอมใส่แกนแรกถูกแล้วแกนต่อไปก็ถูกหมดครบห้าแกนหกแกน สิบแกน ถ้าแกนใดแกนหนึ่งไปแป๊ดไปเหียกเอาแกนบนไปใส่แกนลุ่มต่อต่อไปก็ลุ่มไปลุ่มไปติ๊กๆจนหมด ตีนเสื้อบ่เต้ากันสักเตื้อ คิดผิดก็ผิดไปแล้วไปกึ่งแล้วเอออันนี้ตุลงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบย้ำกันอย่างเงี้ยขอให้ปากันได้ปฏิบัติตามศีลพ้องถ้ามีศีลแล้วปัญหาต่างๆที่วุ่นวายกันตนจี้ฆ่าฟันบั่นแตงกันลู่ทรัพย์สมบัติกันลู่เอาแผ่นดินกันมันจะบ่มีละบ่มีละเพราะเขาจะหูตันว่าแผ่นดินเนี่ยบัดใจพ่อเขาแปลงแม่เขาแปลงมันเกิดมาแต่ก่อนพ่อก่อนแม่เขาแล้วเขาจะไปแย่งไปลักเอาไปยังหยังไปลู่ไปหยังอยู่บดายบดานี่ม่วนมันจะตายมีศีลมีธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาบ่ต้องไปหลบไปลี้หมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาตะกี้ตุลุงนำเสนอว่าคุณธรรมของผู้มีมีศีลบริบูรณ์นั้นห้าข้อมีอย่างพ้องประเดี๋ยวนี้จะตั้งคำถามแล้วเนอะถามแล้วเนอะถามว่าคนที่มีศีลสมบูรณ์นั้นประกอบด้วยคุณธรรมห้าอย่างมีอย่างพ้องใครตอบได้ตอบตุลุงมาเนอะหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ห้าแปดข้อหนึ่งว่าจะใดข้อสองว่าจะใดใครตอบได้ลองตอบตุลุงมาหรอเออพญาหม้อแต่แต่เฮ้ยฮัลโหล
นมัสการเจ้า
เออ
เจ้าข้อหนึ่งคือประสบโภคทรัพย์
เออ
อันสมบูรณ์เจ้า
เออโอ้เก่งเอาเอ้ย
แล้วข้อสองก็มีชื่อเสียงกระจรกระจายไปไกล
เออนั่นเก่ง
แล้วก็ข้อสามนี่องอาจกล้าหาญมาบา
สะทก
สะทกสะท้านเวลาเข้าสังคมมาเจ้า
โอ้เก่งแต่
แล้วก็ข้อที่สี่นี่บ่ลงตายคือตายยังมีสติเจ้า
เออข้อห้า
ข้อห้านี่ตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะเจ้า
โอ้เก่งแต่ที่ไหนก็นี่
ศาลาเจ้า
เออบ้านศาลานี่กะ
เจ้า
เออเออเก่งจังเนอะ
เจ้ากราบนมัส
ยิน เออ
กราบนมัสการนะเจ้า
โอ้ยินดียินดีเจริญพรเนอะ
เจ้า
อยู่ดีมีสุขตลอดวันตลอดคืนอ่าถูกต้องเลยถึงห้าข้อขอเงือปากันรักษาไว้เถอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะร่ำจะรวยโดยโภคสมบัติมันจะเกิดขึ้นมาคนเดียวมันลองสังเกตพอเถอะบางคนเป็นลูกคนทุกข์คนยากแต่ว่าเมื่อลูนมามีศีลมีธรรมมามีงานทำก็จะได้งานทำคนเดียวบางคนนี่จบมาสามสี่ปีแล้วบ่ได้งานทำทอดบ่เดียวเพราะว่าในเวลาที่เรียนหนังสือนั้นอาจจะขาดตกบกพร่องพ่องขี้ค้านพ่องอย่างพ่องพฤติกรรมบ่ดีพ่องเนี่ยบางคนยังไม่ทันจบเตื้อบริษัทจองไว้เลยก็เพราะว่าเฮียนดีมีความประพฤติดีนั่นเองศีลธรรมก็คือความประพฤตินั่นเองขอให้มีความสุขกายสบายใจหิมากล้าขึ้นมีโชคมีลาภกุคนเออสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวะตวนตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนสีริสนิจังวุธาปจายิโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง